พระประธานก็ร้าวแตก ตั้งแต่หัวไหล่อย่างที่เล่าให้ฟังตรงมายันตัก เข่าหัวเข่าทั้งสองข้างก็แตก ไหไหปลาตรงไหปลาท่านที่คอก็แตก แขนหักสองท่อน เอออาตมาภาพไปมองแล้วก็มันมันก็ก็นึกว่าจะซ่อมไม่ได้ เพราะชำรุดเยอะ มีอยู่วันหนึ่งนะท่านผู้ว่า วรเกียรติสมสร้อย ว่าผู้ว่าจังหวัดสมุทรสงครามเนื่องจากปูนมันเก่าอิฐมันเก่าก็พังทลายลงไป พอพังทลายลงไปโยมก็บอกว่าต้องต้องต้องปั้นขึ้นมาใหม่หลวงพ่อต้องก่อขึ้นแล้วฉาบขึ้นมาใหม่ ก็เอา แล้วแต่ช่างแล้วแต่โยมแล้วกัน ทำไปทำมาบอกผมขอสัก เจ็ดแสนแล้วกัน เออมันต้องใช้เวลาขนาดสองเดือนสามเดือนถึงจะจบว่างั้น เออ ก็เอาแล้วแต่ช่างแล้วกัน ทีนี้ระหว่างดำเนินการซ่อมไปเนี่ย ช่างได้เกิดไปเห็นวัตถุมงคลอยู่ใต้องค์พระ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพระอะไรบ้าง เห็นแต่บาทซ้อนกันอยู่ แปดเก้าลูก บาทพระบิณฑบาต ซ่อนซ้อนกันอยู่ใต้องค์พระ ให้เอาบรรจุ ใต้องค์พระประธานไว้ หรือในเสมา หรือในหลุมลูกนิมิตอะไรพวกนี้ สั่งมาไว้ เผื่ออนาคตวัดข้างหน้า เจ้าวาดเขาไม่มีบารมีองค์ใหม่มามีไม่มีบารมีเผื่อท่านไปเจอไปพบเข้า ก็จะได้วัตถุโบราณเหล่านี้ไปให้โยมได้เช่าได้บูชาเพื่อเอาเงินกลับมา บูรณะอุโบสถหรือบูรณะสิ่งที่มันชำรุดทรุดโทรมในวัดได้ว่างั้น นี่นี่คนเขาเล่านะไม่ใช่รู้เองนะ นี่คนคนเข้าคนแก่เขาเล่าไว้ เอออาตมาภาพก็เอาได้ออกมาก็เอามาดำเนินการอย่างว่า เอามาให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชา ตอนแรกๆเนี่ย ตลอดทั้ง บางทีไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอาไปฝาก ท่านอธิบดีบ้างท่านปลัดกระทรวงบ้าง รัฐมนตรีบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็มีคนเดินทางมาขอ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ เปปะไม่ได้ให้ โดยไม่ระมัดระวังก็พยายามรักษาสงวน ของ ที่ มันเกิดกับเราโดยโดยที่เราไม่ได้ไปค้นไปคิดไปหามาเนี่ย ก็มีเซียนพระมาดู เซียนพระมาดูก็ หลวงพ่อปล่อยราคาเท่านี้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมีเงินสร้างวัดเสร็จสักที ขึ้นไปเลยองค์ละสองพันลงพันห้า อืมเนี่ยจริงๆแล้วเขาปล่อยกันหลักหมื่นหลักแสนก็มีอะไรเงี้ย ก็เป็นที่มาของเซียนพระรู้กันทั่วไป บางทีเซียนพระดังๆเลย ก็เคยแอบมาดูแล้วก็ พอแอบมาดูเสร็จแล้วกลับไปก็ส่งคน มาขอเปลี่ยนขอเช่าจากเราไป อ่า อาตมาภาพก็ เอาลงไปโบสถ์เนี่ยคัดเอาองค์สวยๆลงไปนะพระชำรุดพระหน้าตาไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาลงไป